มื้อนี้นั่นข้อยสิมาเสนอฟังก์ชันพิเศษของ OPPO นั่นคือ Color OS 13 สิมาในรูปแบบใด เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่ง มื้อนี้สิเสนอของแอป YouTube ปกติเปิด YouTube ฟังเพลง ถ้าออกจากแอปเพลงสิดับ แต่ OPPO นั่นเขามี Color OS 13 เล่นเบื้องหลังได้โดยที่เพลงบ่ดับ ข้อยอยากเล่นเฟซ ข้อยก็กดเข้ามาในเฟซ พอเบิ่งเฟซแล้วข้อยก็อยากตอบไลน์หัวหน้าสั่งงานหลาย ข้อยก็กดขอบจอพิเศษเข้ามาเบิ่งในไลน์ ตอบไลน์เสร็จข้อยก็สิมาตอบแชทหมู่ข้อย ไลน์เคิ่งหน้าจอแบบนี้ก็สามารถตอบแชทได้เด้ ตอบแชทได้ พิมพ์แชทได้ ส่งสติกเกอร์ได้ปกติ บ่ได้มีปัญหาหยัง อันนี้อยู่ในฟังก์ชัน Color OS 13 โดยที่เฮาบ่ต้องไปเสียตังค์ดาวน์โหลดแอปใหม่ แล้วก็บ่ต้องเปลืองพื้นที่ความจำในเครื่องพร้อม พู้นน่ะ ข้อยพิมพ์บับบับบับ ข้อยพิมพ์บับบับบับ ก็ส่งได้ บ่มีปัญหาหยัง แม่น แล้วข้อยก็ออก ถ้าอยากฟังเพลงก็กดเลื่อนลงมา แล้วก็กดปิด YouTube อันนี้ก็ได้แล้วพู้น มาซื้อไปใช้เด้อ OPPO นั่นง่ายคัก